ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผม นะวันนี้จะมาล่าหัวด้วยผลฟีนิกซ์กันนะคะผม นะ โอเคก็ผลฟีนิกซ์อันถือผลที่เกรียนอยู่หนึ่งผลเลยนะคะผมนะเพราะมันเนี่ยก็มี skill heal เลือดนะทุกคนแบบนี้ เห็นปะ นี่เราฟาร์มถึงมาร์แค่เก้าสิบก็พอแล้วนะคะผม นะ skill พวกนี้ก็ไม่จำเป็น จำเป็นแค่ skill heal เลือดนะครับผมนะ skill X โอเคก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน อ่าก็ดาบที่เราเล่นก็จะเป็นเรนโกคุ ส่วน stat เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเป็นของสายดาบเลย นี่บอกไอ้เกียนฉัดนะครับผม นะสายดาบเรนโกคุแรงกระบัดเงือกนะทุกคน อืมเป็นอมตะ <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ตรงนี้มีคน พี วี พี กันอยู่เราเข้า พี วี เสร็จเอ้า พูดไม่ทันถัดคำกลายเป็นศพซะละ อืมเดี๋ยวไปหาคนอื่นก่อน เขาจะตาย epic ผมได้ยินเสียงของเจ้าทะเล แล้วเดี๋ยวเราลองถามเขาว่า พี วี พี โอเคเขาออก โอเคเปิดด้วยทุกคน สวยดีอย่างเงี้ย เขาได้เป็นผลน้ำแข็ง Come on เพื่อนเองเจอผลในความเป็นอมตะ เราโดนแช่ไปนะคะผม เอาพวกเราเนี่ยเป็นผลอมตะแล้ว นี่พอเราแบบเลือดน้อยๆแล้วก็เพิ่มเลือดแบบนี้นะคะผม นะแต่เพิ่มเลือดเนี่ยเกือบเต็มก็พอนะคนถ้าเกิดเต็มเนี่ยมานาก็จะหายไปถือว่าเยอะนะ เพิ่มแบบเกือบเต็มพอแล้วก็หยุด เพราะผลฟีนิกซ์เนี่ยตอนเพิ่มเลือดเนี่ยมานาแล้วก็จะหายไปรัวรัวเลยนะครับผม ในประมาณนี้ อู้โดน ล็อกเป้าแล้วครับเพื่อน ดูเหมือนว่าเขานั่นจะเปิดเกณฑ์ค้างไว้ด้วยใช้ skill ฟีนิกซ์พังเคนไปก่อน ผมรู้ละทุกคนเราต้องรอจังหวะตอนเขาแช่ไปทุกคนแล้วเราก็ปาดเลนโกคูไป เอ๊ะผมรู้ละ Come on man อ๋อขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้าไปเพื่อนนั่นหรือเปิดหาคีตอนนี้ก็เปิดหาคีแล้ว โอ้โห skill อย่างแม่น ทำไมเพื่อนเอ็งเล่นแบบนี้ผลน้ำแข็งมันเล่นยากมากเลยนะ อืมผลสั่นก็มา หายวัด อ๋อนี่ อ้าว เอาวัด เอาเอาเกมหนีเฉย หมายความว่าอะไรวะเพื่อน พีพีอยู่ดีนี่ออกเกมหนีวัด งง โอ้โหเซิร์ฟเงียบมาก โอ้โหผลยางหนึ่ง เอาไปว่า พี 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 ไม่เพื่อน เล่นผลยาง พี พี เปล่า เอามา ถ้าเกิดอยากจะ พี พี อะนะ ไม่ทันนี่ไงโอเค มาทุกคนเหลือนับ หนึ่งสองสาม go Come on man เขาเรียกเป็นผลยางวันนั้นปืนก็คือ ใช้ไม่ได้เลย โอ้ดาบสุริตะด้วยทุกคน สู้ยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรเรามีผลที่เป็นอมตะ Come on man กิวต่างคนต่างไม่โดน โอเคสวยทุกคนเห็นปะอย่างแรงเลย เจ็บอยู่ ลืมไปปืนยิงทำไมก็ไม่เข้าเลยว่ะ ตะกี้เผลอใช้อีกอะ มานี่ซะ โอเคเจ็บอยู่นะ เดี๋ยวรอเขาใช้ skill Z ดาบนี่ดาบเอ่ออะไรนะจุติตะโอเค แล้วก็ใช้ skill ปาดเดนโกคูไป skill Z อืม แล้วไปโดนว่า ตายซะเรียบร้อย อืมตะกี้ผม skill ไม่ทัน โอ้เพื่อน ออกมาเร็ว พี วี พี โอเคมาอู้ผลสั่นสายผล เฮ้ยเขาอัดมุมผม เราต้องกระโดดนะคะผมนะเผื่อเขาใช้ skill V แล้วก็ปัด skill สวนไปได้ โอ้โหโดน เต็มจังๆไม่ได้เล่นเป็นผลยางไว้นั้นใช้คาบูชาได้ พยายามขึ้นฟ้านิดๆ อู้ โอเคแรงอะ ฮันเนี่ย โอเคบินบิน <laughs> บินรอดเฉย เดี๋ยวเราขึ้นมาบนต้นไม้มาเพิ่มเลือดก่อน แต่ว่าทุกคนเป็นเกียร์อย่างนี้แหละผล มาเพื่อน โอเคพยายามปาดเดนโกคุตอดเข้าไปตอด เกือบแตกก็วันนี้ซะ เป็นเผ่าสกายเปียด้วยทุกคน โอเคเรารอจังหวะต่อนะครับผมนะสำหรับการเล่นผลฟีนิกซ์สายดาบเกียร์ไหนนะ ต้องเน้นรอจังหวะโอเคตายเบรกหนึ่งศพ มีใครจะ พี วี พี อีกเปล่า เทรด ในทางนู้นมีหนึ่ง แล้วเพื่อนทำไรอยู่ ตายซะเรียบร้อยครับผมอีกเจ็ดพัน โอเค กิดมีดาร์ก ว้าวเพื่อนไอ้เจ้าผลมืดมา พี วี พี กับมีอย่างงั้นเหรอ ฮะ โอเคมีคนออกมา แตกเรียบร้อยเป็นไงล่ะเพื่อน นี่แหละคือการอย่ายืนนิ่งถ้าเกิดเองยืนนิ่งแล้วศัตรูมาเองก็เตรียมตัวลาโลกเลยเว้ย เอาอีกเปล่าเพื่อน อ่าได้เล่นมา เปิดมาเขาต้องใช้ skill C ไม่ก็ X ใส่ผมหรือไม่ก็ skill V เลยแน่นอน ออกมา นี่ไงผมว่าละ ต่อไปด้วย C ผมกะจังหวะเขาออกอะ ตายเรียบร้อยครับผมไปอีกหนึ่งศพ นะ โอเค ฮัลโหลเพื่อนไม่มีใครออกเลยเหรอ คนนี้ก็รีตัว ปัด <laughs> ยังยัง โอเค เออเขาอยู่แถวๆนี้แหละ อู้ มีคนออกมา speedrun ฮะ อือฮึเอาโอโดน จับเรียบร้อยเลยทุกคน คอมอนมา โอเคยิงกัมพูชาไปนะ ปาดสวย ต่อยต่อยต่อยยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอ่ะ จุกไปอีกหนึ่ง โอ้ขึ้น อู้ จันก็โหดนะ แต่ผลนี่เกรียนกว่าเพื่อนเรียบร้อยครับผม <laughs> ตาย อยู่ดีก็ขำเฉยเลย Come on เพื่อน เปิดเปล่าแล้ว น่าจะเปิดนะ โอ้ คนสั่นเหมือนคนที่แล้วด้วย อุ้ยนี่คอมโบโหด ขยับไม่ได้ โอ้โห แรงคอมโบกับธนูแฮนค็อกด้วยทุกคน โหดใช้ได้ มานี่เพื่อน เอาพลาด รอจังหวะเขาต่อ Come on ผมว่าเขาต้องใช้สั่น ตี ยู วี แน่ หนึ่งร้อยเปอร์ แต่การเดาผมไม่ผิดนี่ไง อุ้ย จะตาย โอ้โหเลือดเหลือร้อยหนึ่งรอดได้ไงวะ โอ้โอเคเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อันแหละสวย มานี่เพื่อนมีเพิ่มเลือดเสร็จละ ตาย อ่ะเรียบร้อยกลายเป็นศพเลยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับผลเดือบกินเกียนนะ โอเคผลอย่างเกียนเลย ผมว่าน่าจะไม่ ไม่มีใครออกแล้วแหละ เป็นไรอยู่ดีผมก็ขำเองเฉยเลยทุกคน อ่าก็ไปเพียงเท่านี้นะคะผมนะสำหรับการล่าค่าหัวด้วยผลฟีนิกซ์นะคะผม นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยผมวันนี้ไปครับบ๊ายบาย ผลอย่างเกรียนเลย